แม่แก้วสวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นเมนูเค้กกล้วยน้ำว้านึ่งค่ะ วัตถุดิบก็จะมีกล้วยน้ำว้า หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แป้งเค้ก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แป้งข้าวโพด สิบ กรัม น้ำตาลทราย แปดสิบ กรัม เกลือป่นเล็กน้อย ไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่งฟอง กะทิ แปดสิบ กรัม ผงฟู เจ็ด กรัม น้ำมันมะพร้าว สามสิบ กรัม ผงใบเตย ห้า กรัม บดกล้วยน้ำว้าให้เนื้อเนียนละเอียด พักทิ้งไว้ สิบห้า นาที เทไข่ไก่เบอร์สอง น้ำตาลทราย ตีส่วนผสมให้เข้ากัน ตามด้วยกะทิ เทน้ำมันมะพร้าว ร่อนแป้งเค้ก แป้งข้าวโพด และผงฟู ตามด้วยเกลือป่น ใส่ผงใบเตย ผสมส่วนผสมให้เข้ากัน ใส่กล้วยน้ำว้าบดลงไป ผสมคนให้เข้ากัน ตักหยอดใส่พิมพ์ รอน้ำเดือดจัด นำไปนึ่ง ใช้เวลานึ่งประมาณ สิบห้า นาที เวลาเปิดฝา ระวังไอน้ำหยดใส่ขนม เสร็จแล้วค่ะกับเมนูเค้กกล้วยน้ำว้านึ่ง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ทำกินกับแม่แก้วสวัสดีค่ะ